เรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญา บทที่ 7 พยานเห็นแผ่นจารึกทองคำ โจเซฟ สมิธและออลิเวอร์ คาวเดอรีแปลพระคัมภีร์ mormon เสร็จ พระเยซูทรงต้องการให้ผู้คนอ่านพระคัมภีร์ พระองค์ทรงต้องการให้พวกเขารู้ว่าโจเซฟพูดความจริงเกี่ยวกับแผ่นจารึกทองคำ พระเยซูทรงเลือกชายอีก3คนที่จะเห็นแผ่นจารึกทองคำและเป็นพยานว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง ชายเหล่านี้ได้แก่ มาร์ติน แฮร์ริส ออลิเวอร์ คาวเดอรี และเดวิด วิทเมอร์ โจเซฟพาพยาน3คนเข้าไปในป่า พวกเขาสวดอ้อนวอน เทพมาหา และให้พวกเขาดูแผ่นจารึกทองคำ พระเยซูทรงบอกให้พยาน3คนบอกผู้คนเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาเห็น โจเซฟ สมิธดีใจมาก พยาน3คนจะบอกคนอื่นๆ เกี่ยวกับแผ่นจารึกทองคำ และจะมีผู้คนมากขึ้น เชื่อว่าโจเซฟพูดความจริง พระเยซูทรงบอกให้โจเซฟแสดงแผ่นจารึกกับพยานอีก8คน ชาย8คนสัมผัสแผ่นจารึกทองคำด้วยมือของพวกเขา และเห็นงานเขียนที่อยู่บนแผ่นจารึก พยานทุกคนเขียนเกี่ยวกับแผ่นจารึกทองคำ พวกเขากล่าวว่า พวกเขาเห็นแผ่นจารึก และเป็นพยานว่าแผ่นจารึกมีอยู่จริง ถ้อยคำของพยานเหล่านี้อยู่ในพระคัมภีร์ mormon หลังจากโจเซฟ สมิธแปลแผ่นจารึก และพยานเห็นงานแปลแล้ว โจเซฟไม่จำเป็นต้องมีแผ่นจารึกอีกต่อไป เทพโมโรไนมาหา และโจเซฟคืนแผ่นจารึกทองคำให้ท่าน หลังจากโจเซฟแปลพระคัมภีร์ mormon เสร็จแล้ว ท่านนำงานแปลไปที่โรงพิมพ์ โจเซฟไม่มีเงินจ่ายให้โรงพิมพ์ มาร์ติน แฮร์ริสมีเงินมากพอ เขาได้รับการเปิดเผยให้แบ่งเงินของเขาให้แก่โรงพิมพ์ ซาตานไม่ต้องการให้พิมพ์พระคัมภีร์ mormon เขาไม่ต้องการให้ผู้คนอ่านพระคัมภีร์ คนชั่วร้ายพยายามหยุดยั้งโรงพิมพ์ ชายคนหนึ่งเข้าไปในโรงพิมพ์ในวันอาทิตย์ และขโมยพระคัมภีร์ mormon บางหน้าไป เขาพิมพ์หน้าเหล่านั้นลงในหนังสือพิมพ์ จนกระทั่งมีชายคนอื่นๆช่วยหยุดเขาไม่ให้ขโมย ผู้คนที่พยายามหยุดยั้งการพิมพ์ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคนที่ชั่วร้ายไม่สามารถหยุดยั้งงานของพระเยซู หลายเดือนผ่านไป การพิมพ์พระคัมภีร์ mormon จึงเสร็จสมบูรณ์